โอเคครับผมกลับมาอีกครั้งสำหรับการบันทึกหน้าจอนะ ก็คราวนี้ผมจะมาในเรื่องหัวเรื่องของเพลงแล้วกัน ก็คือเนื่องจากหลายๆคลิปที่เมื่อก่อนนะคือมีคนถามผมมากว่า พี่อ้ำเพลงนี้เพลงอะไรพี่อ้ำมาเพลงมาจากไหน ซึ่งเอ่อมันก็ทำให้ผมตอบลำบากเพราะว่าเพลงที่ผมหามามันก็คือเพลงจากการ์ตูนบ้างเกมบ้างโอสุบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเกม กับการ์ตูนครับผม เดี๋ยวผมจะแบ่งหมวดหมู่เพลงในเครื่องไว้เช่นนี้ก็คือ อ่านี่คือเพลงทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพลงที่ผมไม่สามารถเอาไปรวมรวมได้ว่าจะให้มันอยู่ในส่วนไหนของโลกดี อ่าก็จะมาดูขนาดของโฟลเดอร์เก็บเพลงของผมนะ อย่างแรกเลยอ่ะค่อยๆเด้ง ตอนนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดจิกะไบต์นะครับผม ยังไม่นับ ส่วนอื่นของ เครื่องก็คือไม่ว่าจะเป็นใน Drive G กับซองไอ้นี่อีกเท่าไหร่ property ไป อีกสี่จิก เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ มาวัดวัดวัดเลย ยี่สิบเจ็ด บวกไปอีกสี่ อ่า แล้วก็ new folder สอง อันนี้ก็จะเป็น อ่า เพลงเหมือนกัน อันนี้อะไรเนี่ย Fairy Queen ว่ะ อ่า ว่าแล้ว โอเค อีกเท่าไหร่ อีกสามจิก อ่า สี่บวกสาม สิบเอ็ด บวกยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด จิก เข้าไปแล้วนะครับ เพลง อ่า อันนี้ อิโมโตะโนคาตาจิ อันนี้เพลงของเกมเพลงเดียวเลย สามร้อยเมก H เกมนี่อย่า อย่าคิดไปไกลนะ เพลงนะครับผม เพลง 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 ย้ำว่าเพลง อ่า ก็บวกไปอีกสองจิก เยอะครับ เพลง เอาง่ายๆว่าเบื่อเลยทีเดียวว่ามันนั่งค้นเพลงยัดกับ playlist ทีนี่แบบอ้วกแตก แล้วก็จะมาดูนี่คือโฟลเดอร์หลักที่ผมจะใช้นะผม มันก็จะเก็บหลายๆอย่างไว้ก็อันนี้ก็เป็นอัลบั้ม Jerry Tears ของเกมโอเรวะ อ่า ซึบะ โอเร โอเรตาจิวะ ซึบาสะโนไน อ่า ชื่อเกม อันนี้ของการ์ตูนเรื่องอะไรวะ เอช ทู โอ การ์ตูนเรื่องน้ำ อันนี้ก็เป็น Ano Exorcist Aqua Aqua นี่ก็ เกม เอ้ย เกม เกมเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่แยกๆไปอีกหกจิกนะครับผม ก็คือมันจะรวมไอ้นี่ไว้ด้วยแหละ อันนี้คือเพลงแยก อี โอ เอส ที อันนี้เป็นเพลง dot flac ล้วนๆ อ่า สำหรับคนที่งง dot flac คืออะไรครับ อ่า หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าเพลง dot เอ็ม พี สาม ที่คุณใช้ในเครื่องมัน แค่ อ่า เท่าไหร่ เก้า เมกเงี้ย สี่ เมกเงี้ย อ่า แต่เพลงนี้คือขนาด ยี่สิบห้า เมกนะครับผม เพลงเดียว สี่ นาที ผมลากให้ดูเลย Fission เอาอะไรดี Eden Song แล้วกัน เนี่ย สี่ นาที ห้าสิบ วิกับ สามสิบ เมก สามสิบแปด ด้วยเกือบ สี่สิบ เมก เพราะว่าเพลงพวกนี้มันจะเป็นความละเอียดสูงครับ มันจะไม่อ่านเนี่ย dot flac หมดเลย โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ฟัง โอ เอส ที หรอก ไอ้นี่ก็ .flac หมดเลยฮะ เพลงนาทีครึ่งสิบห้าเมกอะคุณเคยเจอปะล่ะ อ่า วางกันไปนั่น แล้วก็จะมีการ์ตูนนะครับ Carnival Phantasm มานั่งดูขำๆอ่า เนี่ยก็จะไล่เป็น Aria Series อันนี้ก็จะเป็นเพลงของ Aria พายเรือที่ผมชอบดูทั้งหมด อ่า ไล่เป็นนู่นนั่นนี่ไป อันนี้เป็น ซี จี อ่า ซี จี ของเกม Aria ครับผมก็ไม่ใช่ ซี จี โป๊อะไร เปิดเผยได้ เปิดเผยได้จริงๆ ไม่ใช่ ซี จี เกมโป๊โอเค เออว่ามันโหลดช้าขออภัย ก็เนี่ยครับ ไม่ใช่ ซี จี เกมโป๊โอเคข้ามออกมา แล้วก็เรียกออกมาเรื่อยๆ โดยโฟลเดอร์นี้มันจะไปหนักที่อันนี้ครับผม โทโฮ ถ้าเนี่ยสี่จิกเข้าไปแล้ว โทโฮอย่างเดียวนะสี่จิก แล้วพอเห็นคุณเห็นโทโฮโดจินผมจะคิดเลยว่าโอ้รู้แหละว่าคุณคิดอะไรกันก่อน อ่า เข้าไปดูนี่เพลงล้วนๆครับ เพลงล้วนๆ ก็จะแบ่งเป็นไฟล์ .ir กับไฟล์ที่ extract ออกมาแล้ว ก็จะเป็นแต่ละอัลบั้มอัลบั้มไป โดยส่วนใหญ่ที่ผมใช้ในการประกอบคลิปของผมก็จะมี House พี ซี บี อะไรกว่า Starlight Prelude เอ้ย Control Z ชิบหายแล้วกู restore กลับเลยดีไหมเนี่ย อ่า อยู่นี่นะฮะ restore จบ อย่าตกใจ restore จบครับ เรียบร้อยกลับไปที่เดิม กด refresh ทีนึง ฟิง โอเค นี่ Starlight Prelude Starlight Prelude ก็จะเป็น เนี่ย เพลงที่ผมชอบใช้ ยุคเก่าๆ นู่นเลย ก็จะไปใช้ Blue Drop โดยส่วนใหญ่ออเคสตราไม่ค่อยออกมา เพราะไม่มีใครฟัง ผมฟังคนเดียว ทีนี้มันก็จะมาถามกันว่า แล้วพี่อ้ำไปหาเพลงมาจากไหน ก็ก็อยากจะบอกว่าผมหาด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่นะ Google มีครับช่วยคุณได้ ขอแค่หาให้เป็นใช้ keyword ให้ถูก แล้วผมเพิ่งได้ไอ้นี่มาใหม่ด้วย Extract here ฟึบอ่า Reverse Story ก็คืออัลบั้มใหม่แหละ ผมไปนั่งหามา อันนี้อัลบั้ม Flower Flag ก็ได้มาอีกสองเห็นป่ะครับ คืออีกสองอันเนี่ย มันก็หลายหลายเมกอยู่ก็มาดูกันเลย แค่สองอันก็ร้อยแปดสิบห้าเมกแล้วนะครับ อันนี้เป็น .เอ็ม พี สาม ธรรมดา สาม สามร้อยยี่สิบ เค อ่า all this time โอ้ย เอ็นรู้สึกจะซ้ำนะ อ้าว โดนหลอกแมวขายนี่ว่า ไอชิบหายแล้วกู มาอย่างนี้มันไปอยู่ในอัลบั้มเดียวกับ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  Milky Wing นะฮะ All This Time เพลงเดียวกันเลย ให้ตายเถอะพี่น้อง โอ้โห same นะฮะ โอเคช่างแม่ง ไม่เป็นไร เราเก็บเพลงหลักๆ ก็จะมีช่างอ่ะ ก็จะสังเกตได้แล้วว่าเพลงผมมันขนาดนี้ คือจะให้มาค้นให้แต่ละเพลงคือ เพลงที่ผมจะใช้ในการถ่ายคลิปก็จะยัดลงใน playlist ของไอเนี่ยไว้อะคือมานั่งหามันก็พิมพ์ทีก็ยาว ฉะนั้นผมก็บอกเลยกันว่าถ้าอยากได้ชื่อเพลงก็ พี เอ็ม มา ถ้าผมสะดวกจะไอ้นี่ให้ ส่งให้ อ่า ความจริงก็ไม่อยากส่งนะ เพราะมัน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 ผิดลิขสิทธิ์ซะซะซะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเงี้ย <laughs> ก็ตัดจบแล้วกันสำหรับคลิป ไอ้โชว์ Drive เล่นๆแล้วกัน สวัสดีครับ